Cyberpunk 2017 นั้นหลังจากที่วางจำหน่ายไปในวันแรกนะครับก็มีปัญหาในเรื่องของเครื่องเกมปัจจุบันนะครับก็คือคอนโซล PlayStation 4 แล้วก็ Xbox One นั่นเองนะครับคือตัวเกมนั้นแทบจะเล่นไม่ได้เลยนะครับภาพกราฟิกค่อนข้างแย่มากๆนะครับ texture ที่โหลดไม่ทันนะครับบางทีมีบั๊กที่เยอะเกินไปนะครับอยู่ดีๆก็เกิดจอฟ้าเด้งกลับมาที่หน้าเมนูอีกครั้งหนึ่งนะครับซื้อมาไม่สามารถควบคุมการเล่นได้ดีเลยนะครับการเล่นตอนที่ขับรถแล้วเล็งยิงนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันเสถียรได้นะครับรวมไปถึง frame rate ที่ต่ำกว่า 10-15 เฟรมเลยนะครับตอนที่ขับรถก็โหลดฉากไม่ทันเหมือนกันนะครับนี่ก็คือเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นของ PlayStation 4 แล้วก็ Xbox One ที่ทาง Cyberpunk นั้นดูเหมือนว่าจะพัฒนาเกมนี้แล้วก็มีการปิดบังบางอย่างอยู่ตั้งแต่ช่วงที่มีการรีวิวเกมในช่วงที่มีการรีวิวของทางสำนักข่าว IGN หรือว่าเว็บไซต์อื่นๆนะครับก็ได้รับโค้ดเฉพาะแค่ของเวอร์ชัน PC เท่านั้นนะครับยิ่งไปกว่านั้นทางทีม CD Projekt Red ก็ปฏิเสธที่จะให้นำภาพ footage หรือว่าภาพ gameplay ที่ทางคนรีวิวนั้นได้อัดวิดีโอไว้มาเผยแผ่ด้วยนั่นเองนะครับทำให้สามารถใช้ได้เฉพาะวิดีโอที่เป็นตัว trailer เท่านั้นนะครับก่อนที่ตัวเกมจะวางจำหน่ายนั่นเองซึ่ง และนี่แหละครับก็คือเหตุผลที่ทำให้ผู้เล่นหลายๆท่านนะครับได้สัมผัสเกม Cyberpunk 2077 โดยที่ยังไม่ได้เห็นประสิทธิภาพของเกมให้เราได้สัมผัสกันเลยนะครับทำให้พอเรามาได้จริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าภาพกราฟิกมันดูแย่มากๆนะครับแล้วก็ตัวเกมไม่ได้เป็นดั่งที่คาดหวังเอาไว้นั่นเองนะครับด้วยปัญหาที่มีทั้งภาพกราฟิกที่แย่ frame rate ที่ตกนะครับแล้วก็มีการโหลดฉากที่ไม่ทันตัวละครหน้าตา ผิดแปลกไปจากที่เราได้เห็นนะครับแล้วก็มีเรื่องที่แย่ที่สุดก็คือการที่เกมมัน crash บ่อยก็คือเกมมันเด้งออกมาสู่หน้าเมนูบ่อยนั่นเองนะครับทำให้คนที่เล่นนั้นก็มีปัญหามากมายที่เกิดขึ้นมาจนกระทั่ง CD Projekt Red ได้มีการประกาศครั้งแรกเลยนะครับว่าเขาจะมีการอัปเดต patch สำหรับเกม Cyberpunk 2077 สำหรับคอนโซลยุคปัจจุบันนะครับทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ Xbox One นะครับซึ่งต้องรอในการพัฒนาจริงๆเนี่ยใช้เวลาประมาณ 7 วันแรกก่อนนะครับจะมี patch ที่ 1 ออกมานะครับเป็น patch ใหญ่เลย แล้วก็จะมี patch ถัดไปในเดือนมกราคมแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์อีกนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับที่ทำให้ผมคิดว่าทาง CD Projekt Red นั้นก็เตรียมที่จะแก้ไขนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่พอใจนะครับหรือว่ารอไม่ไหวก็สามารถจะคืนเงินได้นั่นเองนะครับโดยเขาจะมีการประกาศว่าให้สามารถคืนเงินผ่านการที่คนที่สั่งซื้อเป็นเวอร์ชันดาวน์โหลดแล้วเท่านั้นเองนะครับ และ Cyberpunk 2077 นั้นจะถูกยกเลิกการขายบน PlayStation Store นะครับแล้วก็ทาง Sony นั้นมีการประกาศว่าสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนนะครับสำหรับเกม Cyberpunk 2077 นั่นเองโดยมีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์ว่าทาง Sony นะครับได้มุ่งมั่นที่ว่าลูกค้าทุกคนจะต้องได้รับความพึงพอใจนะครับในการเล่นเกมนี้ นะครับแล้วก็เรานั้นเปิดโอกาสให้สามารถคืนเงินเต็มจำนวนให้กับเกมเมอร์ที่ซื้อเกม Cyberpunk 2077 ผ่าน PlayStation Store นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้ทำการถอน Cyberpunk 2077 ออกไปจาก PlayStation Store แล้วนะครับ จึงจะเป็นการประกาศให้ทราบล่วงหน้านะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราสามารถคืนเงินได้ทันทีนะครับ โดยมีการกดโปรดลงชื่อ ใช้เพื่อทำการขอได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆครับ ก็คือเข้าไปกดที่การ ล็อกอินรหัสของการซื้อเกม PlayStation ของเรานะครับ ก็คือ สมมุติว่าเพื่อนๆซื้อ Cyberpunk ใน ID ไหนนะครับ ก็กรอกรหัสของ PlayStation Network ไปนะครับ แล้วก็จะมีคำขอให้คืนเงินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานเขาก็จะคืนเงินให้เป็น 2 ช่องทางนะครับ ก็คืออาจจะเป็นการคืนเงินผ่านบัตรเครดิต หรือว่าอาจจะเอาเงินไปใส่ไว้ใน ID ของ PlayStation Network ของเรานั่นเองนะครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับ การเลือกของเพื่อนๆว่าจะให้คืนเงินในรูปแบบนั้นเองนะครับ แต่ว่านี่ก็เป็นการตอบรับของทาง Sony นะครับว่า Cyberpunk 2017 นั้นไม่ใช่เกมที่ควรที่จะวางจำหน่ายในช่วงปีนี้นะครับ แล้วก็ช่วงเวลานี้ด้วยเพราะว่ามันไม่เหมาะสำหรับการวางจำหน่ายในช่วงคอนโซลยุคปัจจุบันจริงๆนะครับ ส่วนของ Xbox นั้นก็มีการประกาศมาเช่นกันนะครับว่าจะให้ยกเลิกนะครับ สั่งซื้อนะครับ หรือว่ามีการคืนเงินของ Cyberpunk 2077 เนี่ยได้ทันทีเลยนะครับ เพียงแค่ติดต่อทาง Microsoft นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ทาง CD Projekt Red ก็เริ่มที่จะมีปัญหาในส่วนของตัวเกม Cyberpunk จริงๆนะครับ ในส่วนของคอนโซลปัจจุบัน ส่วนของเวอร์ชันอื่นๆนะครับที่เขาแนะนำมา และผมก็คิดว่าดีที่สุดก็คือเวอร์ชัน PC ที่ PC ของเราเนี่ยก็ต้องมีสเปคที่พอที่จะพอเล่นได้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ในส่วนของการที่ทาง Sony แล้วก็ Microsoft นั้นเริ่มมีการประกาศแบบนี้ทำให้ Cyberpunk ตกเป็นที่น่าลำบากแล้วนะครับ คือถ้าพูดกันตามตรงนะครับทำไมเขาถึงลงให้กับ PlayStation 4 นะครับ แล้วก็มีการปิดบังบางอย่างนะครับ คิดว่าส่วนแบ่งการตลาดของ PlayStation 4 เนี่ยน่าจะมีเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมนั้นมีการประกาศมาตั้งแต่ปี 2013 แล้วนะครับ คนที่เล่นบนคอนโซลปัจจุบันก็ตั้งตารอคอยกับเกมนี้ในเวอร์ชั่นของ PlayStation 4 นั่นเองนะครับ ก็คิดว่า ในช่วงเวลาตั้งแต่ปี 2013 นะครับ แล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆถึงปี 2020 เนี่ย มันน่าจะเป็นเกมที่ สามารถเล่นได้บนคอนโซลยุคปัจจุบันนะครับ เพราะว่ามันน่าจะมีการพัฒนามาเพื่อคอนโซลยุคปัจจุบันจริงๆนะครับ แต่ว่าพอมาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันกลายเป็นว่าเป็นเกมสำหรับเครื่องคอนโซลยุคถัดไป แล้วก็เกมสเปคสูงนั่นเองนะครับ ก็ทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่านี้เกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ เรื่องใหญ่นะครับที่ทางคนที่เคยสร้างเกมอย่าง The Witcher 3 นะครับกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ ปัญหาก็คือตัวของผู้บริหารของ CD Projekt Red เองนะครับ ก็คงคิดว่าการวางจำหน่าย Cyberpunk ให้ทันเวลาในปี 2020 นั้นเป็นคำตอบที่ทำให้แฟนๆนั้น happy นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่ามีปัญหาดราม่าเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ยอดขายนั้นแย่ลงแล้วก็เรียกได้ว่าคืนเงินกันเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ที่ ขนาด Fallout 76 นะครับยังไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับที่ต้องถอดถอนจาก PlayStation Store นะครับแต่ก็มีการอัปเดต patch มากมายครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดอย่างเขียนอย่างไรกับCyberpunk 2077 นั้น เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับส่วนตัวผมคิดว่าผมเล่นบน PlayStation 4 Pro นะครับผมเล่นได้ถึงประมาณ2 mission ก็รู้สึกว่าตัวเกมนั้นโหลดฉากได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีบั๊กออกมามากมายครับแล้วก็การเล็งยิงในระหว่างที่ขับรถเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นกันเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับผมแล้วการเล็งยิงถ้ามันยากขนาดนี้นะครับก็ไม่ควรที่จะเล่นเพราะว่าเราต้องใช้เวลาเล่นอีกหลายชั่วโมงเลยก็ว่าได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่จะแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับส่วนของ PlayStation 4 ที่เคยดาวน์โหลดมานะครับก็มี frame rate ที่ต่ำกว่าประมาณ 15-20 เฟรมนะครับก็ทำให้ผมคิดว่า ไม่เหมาะสำหรับการเล่นบนคอนโซลยุคปัจจุบันนะครับแต่ว่าถ้าเป็น PlayStation 5 หรือว่า Xbox Series X เนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาในส่วนของตัว Cyberpunk 2017 นะครับเพราะว่าสเปคนั้นก็จะเทียบเท่าแล้วก็ได้รับประสบการณ์คล้ายๆกับเวอร์ชัน PC เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตข่าวของ Cyberpunk ที่สามารถคืนเงินได้ตอนนี้แล้วนะครับอย่างไรก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ